เอ้ยเอ้ยกดกดไอ้นี้เพื่อวิ่งเฮ้ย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 พี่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 เพียบเพียบโอ้ยเพียบเพียบเพียบเลยเพียบกระโดด ตรงนู้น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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยกดอะไรอ้า อ่าโอเคดีห้าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับคุณเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Stray นั่นเองอ่าโอเคก็ตอนนี้ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากกองงานและกิจกรรมมากมายของมหาวิทยาลัยแล้วนะครับตอนนี้ก็มาได้เริ่มอัดคลิปจริงๆจังๆกันแล้วโอ้โหนานมากเลยกว่าจะได้มาอัดเนี่ยตอนแรกอะคือแบบว่า อ่ากะจะไปทำเกม Visual Novel ใช่ไหมที่โกชิชิแต่ปัญหาคือ เวลาเนาะเพราะว่างานมันก็มาเรื่อยๆจริงๆอ่ะมหาวิทยาลัยโอเคก็วันนี้นะครับก็มาเข้าสู่เกมนี้เป็นเกมใหม่นะครับเพิ่งออกมาได้ประมาณเมื่อต้นต้นเดือนที่แล้วเองมั้ง ประมาณนั้นนะเนาะชื่อเกม Stray นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องแมวที่จะมากู้โลกนะครับเราจะดูว่าน้องแมวนั้นจะมากู้โลกยังไง โอเคมาแป๊บนะขอนิดนึงรู้สึกเสียงเกมจะเบาไป หรือเปล่า ขอปรับประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าอยากให้เสียงพูดมันดังกว่าเสียงเกมใช่ใช่แล้ว และถ้ามีเสียงลมเข้ามาในไมค์ก็ไม่ต้องใส่นะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยเอ่อนั่งจ่อพัดลมอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เพราะมันร้อนนะ อ่าโอเคอ่า apply change apply change โอเคงั้นไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านี่ save slot one start อ่าเริ่มมาแล้วหูภาพ ภาพโอเคอยู่นะภาพโอเคอยู่ แป๊บนะแป๊บนะแป๊บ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 หุยพระจันทร์สีแดง ฝนตกฟ้าผ่า แล้วก็อันนี้เป็นอันนี้เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นเป็นอ่าเป็นเหมือนถ้ำเนาะถ้ำใช่ไหมถ้ำ มีข้างๆมีท่อน้ำด้วย เอาจริงว่าผมเพิ่งเคยเล่นเกมแนวอินดี้ครั้งแรกอุ้ยน้องแมว น้องแมวไม่อยากพูดเลยว่าคนเออเจ้าของช่องกลัวแมว อ่านี่นะครับเป็นน้องแมวตัวหลักป้าตรงไหนวะนี่ตัวตัวนี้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 นี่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  อ๋อไม่เห็นเมาส์เว้ย นี่นะครับตัวหลักของเราน้องแมวตัวหลักของเรานี่ยืนแล้ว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  อ่านี่อ่านี่มาแล้ว เดี๋ยวขอขอดูปุ่มก่อนนะอ่าโอ้ยค้างค้างค้าง ฟ้าผ่ามาค้างเลย อ่าอันนี้อ่า ดับเบิลยู เอ เอส ดี เป็นการเดินครับอันนี้ผมใช้ตัว คีย์บอร์ดเล่นเนาะเพราะว่าไม่ได้เอาจอยมาจากที่บ้าน โอเคแล้วก็มีอะไรอีก โอ้ยค้าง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  มีอ่า shift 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 อ่านี่ shift เป็นการวิ่งนี่อย่างนี้ แล้วก็อันนี้มีอะไรอีกวะ อ่า มีนี่อันนี้คลิกขวาเป็น อ่า เหมือนเป็นมุมมองเนาะ มุมมองของน้องแมวเนาะ โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อน้องแมวกัน ผมคิดชื่อมาแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่สว่างๆก่อน <coughs> อืม นี่นะครับ น้องแมวที่มีลักษณะสีประมาณอย่างนี้นะครับ เป็นสีน้ำตาล น้ำตาลออกเทาๆออกนิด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 หน่อยนะครับ ตัวน้องก็จะดูสมส่วนนะครับ แต่ผมจะทำเป็นปิดตาเอาไว้นะครับ ว่าน้องเนี่ยอ้วนมากๆ น้องก็มีชื่อว่ากาฟิล <laughs> โอเคครับเอ่อก็เข้ามาสู่เกมเอ่อกาฟิลผจญภัยนะครับ โอเค นี่กาฟิลนะครับ นี่ผมชื่อว่ากาฟิลนะครับ ปกติผมเนี่ยชอบกินลาซานญ่ามากๆ แล้วก็พาสต้ารวมถึงอาหารขยะทั้งหลายทั้งแหล่ แล้วก็นอนเนี่ย นอนนี่คืออ๋อยังต่ำก็ประมาณ สองสามวันนะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนของผมนะครับสามตัว อ่า เดี๋ยวมาแนะนำตัวสีดำกันก่อนเลยนะครับ นี่นี่ลองคิวเข้าไปดู นี่นี่นี่เข้าไปขอเคลียร์นะครับ นี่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 ขอเล่นหางหน่อย นี่นี่นี่เอาเอาเอาตบไหมตบตบกันไหมกา เอ้ยเอ้ยน้องไม่ตบน้องไม่ตบน้อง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 เล่นด้วย อ๋อน้องเลียนะกันน่ารักดีเออ โอเคครับตัวนี้ก็ไม่ชื่อว่าอ่า ตุ๊ตะนะครับนี่นี่นี่ตุ๊ตะนะตัวสีดำตัวสีดำนี่ตุ๊ตะอ่าอันนี้อันนี้ตัวสีอ่าน้ำตาลขาวนะครับนี่เล่นเล่นกับน้อง อันนี้รู้สึกจะเป็นแค่เหมือนมาให้แบบว่ากดคิวกับน้องแมวตัวอื่นเนาะอ่านี่นี่ตุ๊ตาแล้วอ่าตัวนี้ต๋อมแต้มนะครับนี่ต๋อมแต้ม อ่านี่ต๋อมแต้มไปนอนอ่าแล้วตรงนี้ก็ตัวสุดท้ายนะครับอ่าสีขาว อ่าขาวแปดสิบน้ำตาลประมาณยี่สิบนะครับชื่อว่าติ๊ตี <laughs> อ่าเนี่ยครบเลยเนี่ยตุ๊ตะต๋อมแต้มแล้วก็ติ๊ตีนะครับนี่อันนี้ อ่าติ๊ตีเล่นกับกาฟิลหน่อย ไอ้นี่นี่น้องเล่นเอ้ยน้องเลียหน้ากันนี่เป็นยังไงล่ะ แม่รู้สึกว่าหน้าของกาฟิลจะมีเอ่อเศษลาซานญ่าติดอยู่นะครับน้องก็เลยหิวเนาะ โอเคมาเดี๋ยวต่อไปแล้วนะเอ้ยอยากเข้าไปดูข้างในมีอะไรปะวะ ข้างในนั้นเป็นอะไรอ่ะเป็นประตูเหรอใช่ปะ นี่นี่นี่ อ่า Access Control System เอ่อน้องแมวน่าจะเปิดไม่ได้เนาะ เออน้องไม่มีความสามารถมากพอโอเคปะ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  โอเคอันนี้รู้สึกจะให้เราไปนอนนะครับนี่นอนนอนนอน อ่านี่เข้ามาดูหน้ากาฟิลกันชัดๆนะครับนี่กาฟิล อ่านี่ผีเสื้อหุ้ยผีเสื้อสวยมาก เฮ้ย เกมนี้รู้สึกกราฟิกก็โอเคอยู่เนาะ อ๋อนี่ลืมตาตื่นมาแล้วตื่นมาแล้วตื่นมาแล้วน้องตื่นแล้วตื่นแล้ว อืมอะไรใครมากวน โอ้ยนอนไม่พอเลยเนี่ยอืม ปาเอ่อชื่ออะไรวะ อ๋ออันนี้อันนี้ต๋อมแต้มนะครับและนันติตีเนาะตุ๊ตาจะสีดำนะครับตุ๊ตาสีดำต๋อมแต้มจะเอ่อน้ำตาลมากกว่าขาวแล้วก็ติตีจะขาวมากกว่าน้ำตาลเนาะนี่น้องมองหน้า โอ้ยโอ้ยเพื่อนไปแล้วกาฟิลรอรอกาฟิลด้วย โอ้โหง่วงจังเลย นี่เพราะมีคนมาปลุกนอนไม่พอเลยเนี่ย Inside the Wall นะครับน่าจะเป็นสถานชื่อสถานที่เนาะ นี่นี่เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วเอ้ยปกติกาฟิลเนี่ยนอนวันละเออสองถึงสามวันนะครับพอดีมีคนมาปลุกเนาะก็เลยได้นอนเป็นได้แค่อ่ายี่อ่าสามสิบชั่วโมงเองอุ้ยน้อยมากเลยนะเนี่ย การที่เรานอนไม่พอเนี่ยจะทำให้อ่า อ่าถุงใต้ตาของเราดำนะครับทำให้กาฟิลเนี่ยไม่รอ เพราะฉะนั้นกาฟิลเลยต้องนอนอย่างต่ำเนี่ยประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงเองเออถือว่าน้อยนะเนี่ย <laughs> เอาจริงว่าทุกคนคือผมมาไปเคยไปงานเทศกาลหนึ่งมาเว้ยแล้วเขาบอกว่าแมวอ่ะมันนอนประมาณยี่สิบกว่าชั่วโมงเว้ย เอออันนี้นี่ครับนี่ครับตุ๊ตานี่ตุ๊ตา โอเคอุ้ยกด spacebar เป็นการกระโดดนะครับเอ่อรู้สึกแมวจะไม่ชอบน้ำ ลงได้ปะ <laughs> ลงได้ปะอยากซนอ่ะตอนนี้มันก็คือน่าจะเป็นเอ่อในช่วงของการแบบว่าให้สำรวจนิดๆหน่อยๆแล้วเนาะ เกมกระตุกไหมนะเดี๋ยวขอขอปรับ โอเคครับพี่กลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้คือผมไปปรับกราฟิกมาเนาะเนื่องจากว่าผมเดินเดินดูแล้วรู้สึกเกมมันหน่วงๆหน่อยๆเนาะก็เลยแบบไปปรับให้มันอ่าจาก high เป็นประมาณ medium พอเนาะน่าจะไหลขึ้นมานิดนึง อ่าน่าจะไหลขึ้นมานิดนึงเนาะเพราะว่าคอมระบบผมไม่แรง อ่านี่ก็โอเคขึ้นมาหน่อยเนาะหรือถ้าหากว่ามันไม่อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับเป็นเอ่อ low เนาะ โอเคกด alternate เพื่อเหมียวเหรอ อ๋อกด alternate เพื่อส่งเสียงนี่อ๋อ อ๋อส่งเสียงแล้วน้องแมวสามตัวจะมาหาเรา อ๋อเออเหมือนเราเป็นจ่าฝูงเลยเนาะอืมใช่แล้วครับพอดีกาฟิลเนี่ยมีอำนาจมากเลยนะครับเอ้ยพวกแกสามตัวไปหาลาสัญญามา โอเคอันนี้จะเป็นบาร์กระโดดนี่ นี่นี่ตามมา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  โดดสิเอาโดดโดดโดดสิโดดโดดโดดเออ อันนี้อะไรอันนี้เป็นอ่าเขาให้ฝนเล็บนะครับนี่น้องแมวจะชอบฝนเล็บตามอะไรพวกนี้เนาะนี่กดคลิกซ้ายคลิกขวา กดยังไงวะ กดรัวๆเหรออ๋อนี่ไงกดรัวๆกดรัวๆโอเคโอเคโอเค ผมก็ไปกดค้าง <laughs> กดค้างเสร็จเลย โอเคมาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเล็บเล็บเล็บคมแล้วโอเคปะ โอเค เดี๋ยวเราตามตอตุ๊ตาตอมตอมตามตอมแต้มไปนะครับ นี่นี่ตอมแต้มเนาะ โอเคปะเอาเอาหยุดทำไมล่ะลูก อันนี้อะไร อ๋อ ดื่มน้ำ นี่ไม่ดื่มน้ำด้วย โอ้ โอเคมากินน้ำเสร็จแล้วอืมอยากกินโค้กจังเลยเนี่ย กาฟิลหิวโค้กมากๆเลยนะเนี่ย อยากได้โค้กแบบเอ่อ size big size ใหญ่ๆเลย กินคู่กับเอ่อป๊อปคอร์นลาซานญ่า แล้วก็พาสต้า อืม อร่อย เออจำได้ผมจำได้ว่ามีเคยมีคนบอกว่าอยากให้เกมนี้มีมีการเลือกเพศแมวเว้ยเพราะคนอยากดูไข่แมว <laughs> อ่านี่ไปไปไปตามทางตามทางตามทาง เฮ้ยนี่นี่นี่ดูความดูความทรงตัวดูความทรงตัว <laughs> อ่ากด กด spacebar เพื่อที่จะ chain jump เหรอ อ๋อ เหมือนเป็นการกระโดดหลายๆรอบติดๆกันงี้ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง เออ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเรียนรู้ปุ่มอยู่นะครับ ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเนาะตอนนี้ เนื้อเรื่องยังไม่ออกเลยตอนนี้ โอเค ไปวิ่ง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  โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้เหนื่อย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 กาฟิลวิ่งได้ไม่ค่อยนานนะครับ พอดีว่ามันหนักพุง <laughs> โอเคไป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  เหมือนเสียงของเอ่อเสียงพวก sound ต่างๆ มันจะค่อนข้างกระตุกนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้คือผมได้ยินเสียงน้ำแบบขาดๆเลยอะ อาจจะเป็นที่คอมผมด้วยนะ อ่า ก็เลยอันนี้อันนี้ผมไปปรับอ่าตัวส่วนกราฟิกให้เป็น low มานะครับ ก็คือแบบว่าตอนนี้ก็คือจะอ่า ภาพน่าจะค่อนข้างลื่นลื่นพอสมควรเลย แลกกันก็คือในส่วนของอ่าความไอ้นี่เนาะความแบบว่าความละเอียดของแบบว่าพิกเซลมันจะน้อยลง โอเคนี่เขาให้เราคลิกขวาค้างเพื่อ observe observe เหมือนก็คือแบบเป็นการแบบว่าสังเกตนะครับนี่ประมาณอย่างนี้นี่ดูเพื่อนดูเพื่อนนี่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  โอเคไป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  โอ้ดูดูโน่นนะ เออนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคปะ เอาไปสิลูก ไปสิ เอา เออรอเพื่อนเหรอหรืออะไรเออโอเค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  คือคือเอ่อต้องให้เพื่อนไปก่อนเหรอหรืออะไร เอาโดดสิลูก เอาเฮ้ย
Two hours later.
อ๋อโอเคเนาะเมื่อกี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นมันน่าจะเกมน่าจะมีบั๊กเนาะก็เลยแบบว่าอ๋อปกติมันเข้า cutscene เหรอเนี่ย อ่าถึงตากาฟิลโดดแล้วว่ายกเอ้ยปุ๊บ อู้อู้ใหม่อู้ใหม่นะอู้น้ำหนักเกิน โอ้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 น้องน้องข้าช่วยด้วยอืมอะไรน่ะ โอ้โอ้โอ้มา มา กาฟิลลวกไปแล้วน้ำหนักเกิน โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยน่าสงสารน้อง เฮ้ย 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 เอาแล้วยังไงต่อ น้อง น้อง น้องล่วง ล่วงมาแล้ว อยู่ไหนน้อง เอาอยู่นี่ อยู่นี่ อ่า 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 เดี๋ยวนี้ นี่ นี่ เฮ้ย น้องกระเพกด้วยอ่ะ น่าจะเจ็บอ่ะ เจ็บแต่น้อง วิ่งได้ปะ วิ่งได้ปะ วิ่งไม่ได้ด้วย เมื่อกี้เหมือน เหมือน เหมือนนี่ปะ เหมือนได้ยินเสียง อ่า เหมือนได้ยินเสียง อ่า เขาเรียกอะไรนะ อีน้องสามตัวนั้นน่ะอยู่ข้างบนปะ ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่แหละ นี่นี่เราตกเราตกจากตรงนี้ นี่ตกตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ไง น้องน่าจะร้องอยู่ข้างบนน่ะ โอเค อ๋อ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปตามเนื้อเรื่องต่อเนาะ โอ้ ไม่น่าเลย ไม่น่ากินลาซานญ่ามากเกินไปเลย เนี่ยดูสิน้ำหนักเกินเลยเนี่ย โอ้ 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 เอาไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว หรืออะไร อ๋อ น้อง น้อง เอาเป็นลมอีกแล้ว อ่ะ อะไรวะเนี่ย อ่า สถานที่นี้เหมือนจะเป็นเหมือนที่ทิ้งขยะปะ แบบว่าเหมือนคนข้างบนอ่ะ เขาเอาขยะลงมาทิ้งอะไรประมาณนี้ปะ เมื่อกี้มันเป็นเหมือน อ่า เหวปะ เหว เหว เออ เป็นบ่อ เป็นหลุมๆ อ่า นี่ นี่มีอะไร ประตูเปิดปะ ประตูเปิด ฮะ ฮะ อะไร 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 เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ หนูเหรอ โอ้ โอ้ย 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 เจ็บแผลเหลือเกิน โอ้ย โอ้ย กาฟิลเจ็บ อ่า โอเค อันนี้น้องน่าจะหายแผลแล้วปะ อ่า อันนี้เหมือน เหมือนน้องเดินได้แล้ว แต่น้องยังวิ่งไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือ ได้ปะ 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 โอเค เหมือนยังวิ่งไม่ได้เต็มที่เนาะ โอเค โอเค อันนี้คือผมกดชิป ผมกดชิปวิ่งไม่ได้เลย โอเค อยาก อยากลองดูแถวแถวนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ แถวนี้ อ่า เหมือนเป็นที่ทิ้งขยะเฉยๆเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป ไปต่อเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค นี่ อะไรเนี่ย ปลดล็อกความสำเร็จ มิสจัม <laughs> ไม่นะ ดีมันไม่ ดีมันไม่เขียน overweight โอเค Dead City นะครับ อ่า เมืองแห่งความ เมืองแห่ง อ่า เขาเรียกว่าอะไร Dead คือความตายปะ อุ้ย อะไรอะ หนูเหรอ อะไรกันนั่นอะเมื่อกี้ คือ อ่า ผมจะบอกคือคำว่า dead dead อะมันแปลได้สองอย่างเอ้ยทุกคน คือ dead ที่แปลว่าความตายก็จะเขียนอีกแบบนึง หรือ dead ที่หมายความว่าตายอ่ะ ก็จะอีกแบบนึง แปลว่าเมื่อกี้ผมไม่มั่นใจว่าคำเมื่อกี้ในเมืองนี้มันหมายความว่า Dead City เมืองแห่งความตายหรือเมืองที่ตายแล้ว เออ ประมาณอย่างนั้นเนาะ ไม่ ไม่ ไม่แข่งภาษาอังกฤษไง <laughs> เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย มันเหมือนตัวเพีย <laughs> มันเหมือนตัวเพียทุกคน ไอตัวเพีย ตัวเพียรู้จักปะ ตัวขาวๆที่เกาะอยู่ตามใบไม้อะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะหุ่นยนต์เหรอ ใช่ปะ ตอนแรกนึกว่าคน ตัวเพียไปไหนละ เข้าไปนี้แล้วเลย โอ้ย กล้อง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  อ่า อ่า ผมดูแล้วน่าจะเป็น อ่า เดทเมื่อกี้น่าจะแปลว่าเมืองที่ตายแล้ว ใช่ไหมนั่นแบบนั่นนั่นนั่นกล้อง โอ้ มาถ่ายกาฟิลเหรอครับเนี่ย เคยดูเดอะ การ์ฟิลด์โชว์ไหมครับ <laughs> อุ้ยอุ้ยอะไรอะ เฮลเหรอ ช่วยด้วย ให้ไปทางนู้น เคเค เหมือน เหมือนจะมีใครบางคนในนี่เราอยู่ปะ แบบว่าตอนเนี้ยมันมีกล้องไง กล้อง คือกล้องอ่ะ มันจะ กล้องนั้นเห็นปะทุกคนในตัวนั้น กล้องนั้นนะผมพากลับไปดู คือเนี่ยตรงนี้ตรงนี้มันจะมีกล้องอยู่ ซึ่งกล้องตรงนี้มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเดินผ่านมา เออ ผมเดานะว่าน่าจะมีคนในนี้อยู่ น่าจะมีคนแบบว่าคอยจับตาดูเราอยู่ โอเค ไปไปไปตามทาง อ๊บชุบอ๋ออ๋อล่ะอืม อืม ดีนะถึงจะน้ำหนักเกิน แต่ก็ยังเกิดมาเป็นแมว เฮ้ปะ นี่ฝั่งนี้ โอ้ยนู้นนู้นนู้น follow me เค ขึ้นได้ปะวะ ได้ด้วยแฮะ เอ้ย นี่อะไรอ่ะ กด Q อ๋อ เป็นการคาบเหรอ คาบเพื่อ <laughs> คาบเพื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้แต่มันเท่ดี โอเคปะ <laughs> อันนี้ปะ อ๋อ นี่เหมือนจะให้เราแบบว่าคาบตัวถังมาปะ แล้วก็ drop ตรงนี้ อ่า อ่า นี่ไง เป็นตามที่ผมคิดด้วย แหม เก่ง เอ้ย นี่ ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแมวนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บริเวณขอบเนี่ย เราจะต้องทำการ นี่ เขี่ยทิ้ง เออ อ่ะ เขี่ยทิ้ง อืม โอ้ย เมื่อกี้กระตุก <laughs> นี่เขี่ยทิ้ง โอเค อันนี้รู้สึกจะเป็นการเขี่ยเพื่อ อ่า เปิดทางเนาะ โอเค นี่เขี่ยให้สุดไปจบอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อ โอเค หมดแล้ว โอเค ไป กระโดด อ่า ลุบ อุ้ย เปลี่ยนมุมกล้องอ่ะ อันนี้ เขี่ย ชุบ อ้าว เขี่ยไม่ไป เขี่ยอีก เขี่ยอีก อุ้ย อ๋อ <laughs> อะไรวะเนี่ย ตกใจ โอเค มา อ่า follow me ตามฉันมาทางนี้ อะไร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 อ่ะ อ๋อให้ฝนเล็บ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาอย่างนี้ยังฝนเล็บอีกเหรอไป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  โอ้ก็เราเป็นแมวนี่เนาะ อันนี้คือ อ๋อกินน้ำน้องหิวน้ำนี่กาฟิวหิวน้ำอยากได้โค้กอยากได้สไปซ์ อันนี้เอ่อขึ้นอันนี้ปะ อ๋อนี่ โอเคกระโดดลง แถวนี้เหมือนคล้ายๆพวกเอ้ยอะไรอะตัวเพี้ย ตัวเพี้ยแล้วเปล่า มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างไม่มีเนาะ เออตัวเบอร์เริ่มเลยนะ มันเหมือนตัวเพี้ยจริงๆอะเนี่ยโอ้ยกระตุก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  เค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  น่าจะเริ่มเข้า cutscene แล้วล่ะเอ๊ะตรงนั้นมีหุ่นยนต์อยู่ อ๋ออ๋ออ๋อเอาตัวเพี้ย เฮ้ยตัวเบอร์เริ่มเลย <laughs> น่ากลัว เฮ้ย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 หุ่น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  ฮะ เธอจะไม่ทำร้ายเราใช่ไหม เธอจะไม่เอ้ยเอ้ย อ้าวตายแล้วเหรอ ตายแล้วใช่ไหม ตายแล้วเหรอ ฮะ คืออะไรอะ อ่าเมืองนี้ความรู้สึกผมคือเหมือนจะเป็นเมืองของหุ่นยนต์ปะ หรือหรือเคยมีมนุษย์อยู่อะโอ้ยค้างอีกแล้ว คือผมเดาว่าน่าจะเคยมีคนอยู่ที่นี่ไหม แต่คือเอ่อจะพูดยังไงดีอะ คือผมยังไม่เห็นอะไรที่แบบว่ามัน อ่าประมาณยังไงดีอะเป็นสิ่งที่แบบต้องคนเท่านั้นโอคาซีนมา โอ้โห โอ้ยนั่นมันฝูงเพลี้ยยักษ์ เออเออเออดูท่าไม่ดีแล้วกาฟิลกาฟิลไม่ชอบกาฟิลไม่ถูกใจสิ่งนี้เอากาฟิลวิ่งแล้ว เอ้ยเอ้ยกดกดไอ้นี้เพื่อวิ่งเฮ้ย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 พี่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 เพียบเพียบโอ้ยเพียบเพียบเพียบเลยเพียกระโดด ตรงนู้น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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยกดอะไรอ้า ไม่นะกาฟิลโดนสูบชีวิต ไม่เป็นไรกาฟิลยังเหลืออีกแปดแปดชีวิต โอ้ยโอเคโอเควิ่ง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  รู้สึกว่าถ้าเราโดนมันเกาะเราต้องกด alternate นะครับโอ้ย โอ้ยเลี้ยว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  alternate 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 โอเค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  โอ้โอ้โอ้ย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  โอ้ย ไม่นะผมไม่อยากอยู่ในเมืองแบบนี้ผมเกลียดไอตัวแบบนี้ที่สุดเลยผมเกลียดแมลงโอ้ย ไอ้ อย่ามาอย่าโอ้ย ไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด็ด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  โอ้ยเอาเด็ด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  เคเคเลี้ยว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 เดี๋ยวนี้เลี้ยวเลี้ยวถูกทางบอกว่า โอ้ย โอ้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 ยมาเป็นฝูงเลย ขึ้นไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นกระโดด โอ้ย โอ้ บ้าอะไรวะเนี่ย โอเค เหมือนอ่าเหมียวเหรอ ไปทางไหนอ่ะ ตรงนั้นเหรอ แล้วไงต่ออ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ไปฝั่งนี้อ่า ตรงนี้อ่า อ่า อ๋อโอ้ยนี่น้องฉลาดนี่ นี่อ้าว มีอะไรป้าแถวนี้ เนี่ยกล้องกล้องมันจับเราอยู่เห็นปะเนี่ยเวลาที่เราเดินผ่านที่จุดที่มีกล้องกล้องมันจะจับเราอย่างนี้เลย เหมือนกับว่ามันมีคนกำลังมองเราอยู่อ่ะ นี่ห้องสีฟ้า โอ้ยอีกแล้ว <coughs> อ่า อ๋อยังไงวะเนี่ย อ๋อนี่ไงเข้าไปข้างในแป๊บนึงนะ อ๋อการร้องเหมียวเป็นการในนี่เป็นการให้คำใบ้ เนี่ยสมมติว่าเราผมร้องเหมียวใช่ปะ นี่เห็นปะไฟมันจะไฟมันจะแบบว่าเปิดอ่ะมันแปลว่ามันเหมือนเป็นคำใบ้ว่าอ๋อให้เราแบบว่าดันไอ้ตรงส่วนไอ้นี่เนาะ โอเค อ๋อเกมนี้ก็มีใบ้ผู้เล่นด้วย โอเคปะ เงียบชุบ อาระอาระลงยังไงวะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่า นี่ แล้วก็นี่ไงกล้องจับแล้ว อีโดด อ่ะเฮ้ย อีก โอ้ไม่น่าเลย กาฟิลกาฟิลเกือบไปแล้ว เกือบมานะกาฟิล อ่าขึ้นไป แล้วก็ตรงนี้หรอ ใช่ป่าวะ นี่ป้ายนี้ แล้วก็อ่าร้อง ฮะ ฝั่งนู้นเหรอ ใช่เหรอวะ งงว่ะ อ๋อ เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องไป เราต้องไปตรงนู้นดิต้องไปตรงนู้น เออ เรากลับมาที่เก่าทำไมวะ <laughs> เคเคเคไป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 
A few moments later.
อ๋อ นี่ไง เราต้องเดินกลับมา นี่ ตรงนี้ เราจะสามารถตรงนี้ได้ แล้วยังไงต่อ <laughs> ต้องดันในนี้ปะ ต้องดันไม้ปะ ต้อง อ๋อ นี่ไง ต้องขึ้นไปข้างบนนู้น แล้วก็ดัน ดันไม้นั้นลงมา เออ นี่ อ่า นี่ แล้วโดดลงไปเลย โอเค อันนี้เราก็ผ่านตรงนั้นมาได้แล้วเนาะ โอเค ไปต่อ อ่า นี่นี่นี่ทางบอกแล้ว ทางบอก ทางบอก อุ้ยขา อันนี้ แล้วก็เดินตรงนี้ มืดอะมืดมากเลยอะผมไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนเลยอะเกมแนวนี้ที่ผมเคยเห็นอะคนเล่นก็จะมีแบบพวกอ่า Little Nightmare ใช่ปะประมาณเกมประมาณอย่างนั้นอะซึ่งเขาบอกก่อนว่ามันมืดอะมันมืดอะมันผมไม่ถนัดเลยอะอ่านี่ไงมาถึงแล้วอ่าตรงนี้แล้วก็ขึ้นอันนี้อ่านี่อ่าถ้าใครรู้นะครับว่าไอ้พวกเกมแนว Little Nightmare เนี่ยมันมันมีมันชื่อว่าอะไรเนี่ยพิมพ์พิมพ์ในคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมคือผมไม่มั่นใจเกี่ยวกับว่าเอ่อสไตล์หรือว่า mechanic หรือว่าจะเป็นแบบว่าอะไรต่างๆของเกมนะครับคือยังไม่รู้เลยว่าเกมแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรโอเคตรงนี้อ่าฮะอันนี้อะไรอ่ะกด Q อ๋อเหมือนจะเป็นการถอดปลั๊กป้าถอดปลั๊กตรงส่วนพัดลมอ่าแล้วก็เราก็คาบปลั๊กไปด้วย <laughs> โอเคโอเคไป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 เอาไปทำไมเนี่ยเหรอเพราะมันเท่ดียังไงล่ะอ่านี่นะครับ The Flat The Flat เหรอ น่าจะเป็นสถานที่สำคัญแล้วนะ น่าจะนะ เออ ไม่งั้นชื่อมันไม่ขึ้นหรอก โอเคครับถ้าอย่างนั้นก็ขอตัดเอาไว้นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ประมาณเกือบยี่สิบนาทีกว่าละ เพื่อไม่เกมมันยาวไปเนาะ จะได้ไม่มีการแบบว่า dead air หรือว่าดูแล้วเบื่อกันนะ โอเคครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ขอฝากเกม Stray ไว้ด้วยนะครับ ก็เกมนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ แล้วก็มีคนอยากให้ผมเล่นมากๆเลยนะครับ โอเค ก็ ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับ ส่วนดิจิมอนเนี่ยก็ต้องหาเวลาว่างเวลาอื่นเนาะ เพราะว่าเออเกมนี้มันมาปุ๊บก็อยากเล่นนะอยากเล่นจริงๆอะเกมเนี้ยเพราะว่าคือมันมีการแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะมี trailer มีการแบบว่า spoil เกมเนี้ยมาหลายรอบมาก แล้วก็คือตอนนี้ก็คือแบบว่ามีน้องคนหนึ่งบอกว่าพี่อยากให้พี่เล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะซื้อให้นะคือแบบว่าเออก็ขอบคุณนะครับที่แบบว่าเออจะซื้อให้นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมายังไม่มั่นใจเรื่องเวลาตัวเองเลย โอเคแล้วตอนนี้ก็ได้ทำตามสิ่งที่น้องขอนะครับก็คือซื้อเกมนี้มาเล่นแล้ว โอเคก็บ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าๆนะครับบ๊ายบายเนาะบ๊ายบาย อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเกมนี้เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างอ่ะโอเคบ๊ายบายนะ